มันเอาของของอื่นมาเป็นของตัวเองได้เว้ย
อืมเขา วี ไอ พี
อยากได้หัวมึง
อืมหัวมันน่าแดกมากเลย
ไม่ใช่เชอรี่นะพี่
หัวหน้าแดกเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวจีไปด้วย
เย้โอ้โหอย่างเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเขา วี ไอ พี เขา จี เอ็ม นี่สัตว์
เอ้ย
โอ้ย
ใจเย็นดิ
แม่งมากันเต็มบ้านเลย
ไอ้เหี้ยเว้ย
บ้านน้องนี่มีแขกเยอะนะ
หน้าตบพวกมึง ตีทำเหี้ย
ไอ้สัส
ตีกันแล้วตีกันแล้วเว้ย
ไป ไปประตู
ปิดบ้านปิดบ้านปิดบ้าน
ไอ้เหี้ยเข้าไม่ได้อ่ะ
ตีกูอีก เฮ้ยอย่าตีกู เฮ้ยไอ้สัตว์แก๊ป
เฮ้ย
กูจะเปิดคุยกับกูใช่ไหม
เฮ้ยปืนกูแรงพอ
เฮ้ยมากันเต็มบ้าน มันคน
มาทำเหี้ยอะไร
มา มา
ค้างเลยอ่ะ
มา แกมครับ
กูเหล็กไอ้เหี้ย
แหลกเลยเหี้ย
โอ้
แก๊ปรับกูดิแก๊ป
ขัง
ยังมองหน้ากูอีก โอ้
โอ้
ย ว่ากูตายเนี่ย ไอ้เหี้ย
บ้านเลย
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
โอ้ยแหลกมาเจอ วี ไอ พี แหลกไม่ธรรมดาค้างถึงกับค้างเลยครับน้องนี้
นี่ของของกูไม่แหลก มา
เออหายแหลกแล้ว
เกาะกูจะเตกแล้ว เหี้ยอะไรกันนักกันหนาวะ
เพื่อนเต็มบ้านน้อง
เอาสักเกาะกูพังพังหมดเลย ยังจะอยู่กันอีก
อยู่กันเต็มบ้านเลย
ของมึงก็แหละ
พ่อแม่งแหลกที่ไว้เฮียใครมันโปวะ
เฮ้ย วี จี เอ็ม มาเปล่า หรือว่า วี ไอ พี มา เมื่อกี้ วี ไอ พี มันบุกบ้านกันเต็มเลย
มาไอ้เฮียมาสี่ห้าตัว
อะไร
รับกูดิ
รับเหี้ยอะไรอะมึงจะไปไหน
เกมค้าง
ไอ้เหี้ยเกมค้างเยอะแยะกูรักอีก
ต้องออก ออกเข้าใหม่เลยทีนี้
เอา
สะใจพออย่าง
เอาไม่รอ
บานเลยแล้วมั้งน้องป่านี้
โอ้โหเกาะยังไม่พังดีแล้ว
บานเลยแล้วน้องป่านี้ <laughs> ไปดูบ้านก่อน
ว่าไงไอ้หนุ่มเอ้ยหนุ่มบ้านนา
โอเคมาเปิดนะปุ๊บหัวกูหายกูละอึ้งเลย
พี่เบียร์อยู่ตรงไหนอะ
<laughs>
โอ้ย
อะไร เนี่ยมาที่เดิมเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ค้างอีกแล้ว
กูปะล่ะ
เขาว่าเว้ยเขาว่าโอ้โหกูหนักนะไป
อะไรปัญญาอ่อนไอ้พี่
ไอ้พวกค้างเนี่ย
เออ
เข้าแล้วค้างเลย
เฮ้ยจะคอยดูคอยดู กูไม่ค้าง
ไม่ค้าง ไม่ค้างคนเดียวในร้านเว้ย เล่นได้สบายเลยมึง ไอ้นี่เขาค้างไม่หาย อ๋ออ๋ออ๋อเริ่มแล้ว
มึงดู แค่ทองโคตรเล็กอ่ะ
เอาเหรอ
ไอ้เกมนรกเอ้
เอาละนี่ใครพวกเยอะกันอ่ะ
ย แล้วกูจะเล่นทำไมวะ